สวัสดีครับผมสวัสดีชาวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 1 ประจำฤดูกาล 2021-2022 ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับยูงทองลีดยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แข่งขันกันวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 18:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นักเตะเสริมทีมในฤดูกาลนี้ 3 ราย ได้แก่ทอม ฮีตัน เจดอน ซานโช ราฟาเอล วารานที่กำลังรอเปิดตัวอยู่ในตอนนี้ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งไล่ล่าแชมป์แรกของเจ้านายสายเลือดปีศาจแดงให้ได้ ทางด้านลีดยูไนเต็ดที่เริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่เกมนี้นักเตะตัวหลักฟูลทีมอย่างเต็มร้อย เพื่อจะกลับมาล้างแค้นในศึกสงครามกุหลาบนี้ หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วบุกมาพ่ายที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 6-2 แต่สิ่งที่แตกต่างจากเกมนี้และเกม ในปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงคือ เกมนี้จะมีแฟนบอลเข้ามารับชมในสนาม จะทำให้ อุณหภูมิในเกมเดือดขึ้นอย่างแน่นอน ความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้จะยังไม่มีมาคัส แรชฟอร์ดที่ได้รับ การผ่าตัด อาจจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 3 เดือนในการรักษาตัว และจะไม่มีเจสซี่ ลินการ์ด ที่ติดโควิดอยู่ในขณะนี้ และดีน เฮนเดอร์สันที่กำลัง รักษาสภาพความฟิตอยู่ ส่วนทางฝั่งของเจดอน ซานโชและราฟาเอล วาราน อาจจะมีชื่อในตัวสำรองในเกมนี้ เนื่องจากสภาพความฟิตยังไม่เต็มร้อย และคาดว่าผู้รักษาประตูน่าจะใช้ดาวิด เดเคอาลงเฝ้าเสา และหน้าเป้าอาจจะใช้อองโตนี่ มาร์ซิยาลลงเป็นตัวจริง ส่วนสามประสานในแดนรุกจะเป็น เมสัน กรีนวูดยืนฝั่งขวา และจะขยับพอล ป็อกบาไปยืนฝั่งซ้าย ส่วนตรงกลางจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์คอยปั้นเกมเช่นเคย รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูดาวิด เดเคอา แบ็คขวาจะเป็นอารอน วานวิสซาก้า แบ็คซ้ายเป็นลุค ชอ และเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะเป็นกัปตันทีมแฮร์รี่ แม็กไกวร์จับคู่กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ กองกลางสองคนจะเป็นเฟร็ดจับคู่กับสกอตต์ แม็กโทมิเน่ ตัวรุกฝั่งซ้ายจะใช้พอล ป็อกบา ฝั่งขวาเป็นเมสัน กรีนวูด และมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์คอยปั้นเกม และหน้าเป้าเป็นอองโตนี่ มาร์ซิยาล ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดนักเตะตัวหลักก็ยังคงพร้อมหน้าพร้อมตาและฟิตสมบูรณ์เต็มที่ จะไม่มีเพียงเดียโก้ ยอเรนเต้และเจมี่ ซิเคิร์ตันที่ยังไม่พร้อมในเกมนี้ มาเชโล บิเอลซาผู้จัดการทีมจอมโหดน่าจะมาในรูปแบบเดิมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เคยใช้ เน้นบอลตรงกลางอาศัยเกมสวนกลับเร็ว บุกให้น้อยจังหวะที่สุด ใช้ ความสามารถของศูนย์หน้าหน้าหล่ออย่าง แพทริก แบมฟอร์ดเช่นเคยในการทะลวงประตู รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามลีดส์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูเมสซิเย่แบ็คขวาจะเป็นลุคเออร์ลิงแบ็คซ้ายจะเป็นสจวต ดาลาสเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเลียมคูเปอร์จับคู่กับฟิตโปกองหลังตัวใหม่ กลางรับจะเป็นปาสคอสไตอิก ส่วนกลาง2คนจะเป็น มันติอูสคิกจับคู่กับ คาวินฟิลิป ปีกขวาจะใช้ ลาฟินยาเป็นแจ็คแฮริสันและหน้าเป้าแพทริกแบมฟอร์ด บทวิเคราะห์และสถิติในเกมนี้ โอเลกุนนาร์โซชาต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่สำหรับเกมนี้หากยังอยากที่จะรักษาความเชื่อมั่นของลูกทีมที่มีอยู่ในมือ สถิติที่เจอกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเชื่อว่าจะทำให้ลูกทีม ของโอเลกุนนาร์โซชาเดินเข้าใส่อย่างแน่นอนอีกทั้งยังได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของมาเชโล บิเอลซาเกมนี้จะไม่ได้มาบุกแบบเอาตายเหมือนนัดที่แพ้6-2 อย่างแน่นอนอาจจะใช้เกมสวนกลับเน้นบอลน้อยจังหวะช่วงชิงโอกาสในการจบสกอร์และใช้โอกาสจากลูกตั้งเตะที่เป็นจุดอ่อนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาทำให้เกิดประโยชน์ แต่ถึงอย่างไรด้วยชื่อชั้นและคุณภาพของนักเตะ และการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลขุนพลปีศาจแดงจะไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนในเกมนี้ สถิติที่พบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 นัดลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 1 นัดและเสมอกันไป 1 นัด นัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมา ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอ ในถิ่นยูงทองลีดส์ยูไนเต็ด0-0 ทัศนะในเกมนี้ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะย้ำแค้นไปได้ สกอร์ที่คาดชนะ 2-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 1 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านพบกับลีดส์ยูไนเต็ดในศึกสงครามกุหลาบนี้ ขอให้ชาวปีศาจแดงทุกคนร่วมแรงร่วมใจเชียร์ในนัดเปิดสนามนี้ และเราจะมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง United Family ครอบครัวปีศาจแดงของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บ 3 แต้มแรกนี้ได้หรือเปล่า แล้วเจอกันวันเสาร์ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม และเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ